เยอะไปป่ะ กูเสียว
กายมึงลองดิกูชิมกูชิมเมื่อกี้ว่าหวาน
กะเพราจังเลยเนาะ
นี่ครับ
กินได้หมดอ่ะกูหิว
มามามาไหนชิมดิ
เชฟหมีดักดากของเรานะครับ
เออ
กำลังทำการเชื่อมกะเพราเฮ้ยเบาๆทีละครึ่ง
เอาใส่เข้าไป
เค็มเลย
ทีละครึ่งดิเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
นี่ก็เป็นมั้ยเนี่ยเราเนี่ย
เหลือเผื่อใช้อย่างอื่นได้ไอ้ห่าลาก
ใส่ให้หมดเลย
เฮ้ย พอแล้ว
มีอะไรก็แหลกๆกันเข้าไป ใส่อะไรแล้วก็ใส่
ไก่ใส่หมดเลยจะเหลือไว้ทำไร
ดูต้นต้นเอามานี้ดูความเปรียบแตกต่างนี่
เหลือไว้เหลือไว้เหลือไว้ทำไม
ไอ้เหี้ยนี่ผัดกะเพราหรือว่าแกงใบกะเพราเนี่ย ฮะ ตอบกูหน่อยนี่คือความแตกต่างระหว่างสองจานนะครับนี่
กินได้นะ
ข้าวแล้วหิว
เอา
กินได้นะ
นี่ครับนี่เชฟเหมย กับเชฟเป้า
เต็มที่ค่ะ พี่กายชิมดิ
ไอ้นี่เชฟเชฟหมีดักๆครับ
อย่าชิมอย่าชิมไว้จบที่ข้าว
<laughs> ห้ามชิมกันด้วยห้ามชิมกันด้วย
โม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 
ใส่อันนั้นก็ได้ ไม่ถ้ามันเล็กไป
ส่วนฝั่งนู้นนะครับเรา
เฮ้ยเรานั่นน่ะ เอาเป็นตาใส่กิน
ส่วนฝั่งนู้นเป็นเป็นป่นปลากระป๋อง
เอา
ฝั่งนู้นกำลังทำป่นปลากระป๋องอยู่นะครับพี่น้อง
เนี่ยลาบหมูเหรอ
ทุกคนกินทุกคนอึ้งอ่ะ
อร่อยนะเว้ย
เอ๊ะพี่เจนก็ไปไหนอันนี้แฟนคนสวยน่ารักอะพี่คนเนี้ย
เอาหมูสับนะพี่
ดูดีมากเลยอะ ไม่น่ารักขนาดนี้อะ โอ้โหอีนี่บานรอแดกอย่างเดียวชีวิตไม่ทำเหี้ยอะไรเลยตื่นขึ้นมาแล้วก็รอแดกมีหน้าที่
ไม่ได้รอแดกไม่ได้หลับแกล้ง
จิกกัดชาวบ้าน
แกงหลับรอเจ้าชาย
ใช่ไม่ได้หลับ
อือหือโอ้นั่นขาขา
นี่
เจ้าชายตายตีนจอยแล้วก่อน
ขาโอ้โหขาตูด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวจุ๋มกับเก๋เก็บล้างเองพี่เปิ้ล
จบภารกิจลับ